สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้ ก็มีเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์บอกว่าขอสูตรไล่เม็ดหน่อยนะครับ ก็ ผมไม่ได้เป็นช่างอะไรนะครับ ก็เป็นคนที่ทำรถเองเนาะแต่ก็พอที่จะ มีสูตรของตัวเองอยู่ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปลองก็ไปลองนะครับ เราจะพูดโดยรวมก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไล่เม็ดนะครับ ก็คือว่ารถ automatic ทุกรุ่นนะครับ จะมีชามเนาะชาม เม็ด ชามใบพัดนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องพื้นฐานเลย คนที่จะไล่เม็ดนะครับ ต้องไม่ใช่รถเดิมนะครับ รถเดิมไม่ใช่รถเดิมยังไง ก็คือว่าชามต้องมีการทำมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าชามเดิมๆเอาไปไล่เม็ดก็ได้แค่ ความเร็วต้นที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก แต่ก็ทำได้นะทำได้ แต่ก็จะไม่ได้ผลอะไรมากมาย ก็หลักๆเลยก็ต้องมีการขูดนะครับ ขูดร่องเม็ดนะครับ ให้มัน กิ้งได้เยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ปรับองศานะครับ องศา องศาของชามนะครับ สองอย่างนี้ต้องทำนะครับสำหรับเพื่อนที่จะไล่เม็ดนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีอยู่ว่านะครับ ก็เครื่องชั่งเป็นกรัมของเม็ดนะครับ เอาไว้ชั่งน้ำหนักของเม็ด แล้วก็เม็ดที่เราจะนำมาไล่นะครับ ก็แล้วแต่ จะเอาเม็ดของรุ่นไหนก็ได้ที่ว่ามีขนาดเท่ากันกับร่องที่ใส่ได้ก็สามารถไล่ได้นะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่เม้นบอกว่าขอสูตรนะครับ ในคลิป Lambretta นะครับ ก็จะเป็นคลิปของ รุ่น Lambretta เนาะ ก็จะมาบอกผมน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ นะครับ บางทีประมาณเนี้ย ก็ผมก็ต้องเป็นคนน้ำหนักเยอะต้องไล่เม็ดเบานะครับ ถ้าน้ำหนักน้อยให้ไล่เม็ดหนัก ถ้าน้ำหนักตัวเยอะให้ไล่เม็ดเบานะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ หลักการของผมนะครับ เพื่อนๆบอกว่าขอสูตรไล่สี่เม็ดกับหกเม็ดนะครับ เริ่มจากสูตรสี่เม็ดก่อนเลยนะครับ ผมก็จะ เอาตรงใดตรงหนึ่งนะครับ เป็น mark นะครับ mark นี่ผมจะเอาตรงนี้เป็น mark นะครับ จุดที่มีสองจุดตรงนี้เป็น mark นะครับ การไล่สี่เม็ดของผมนะครับ ผมก็จะเรียงแบบนี้ไปเลยนะครับ เรียงแบบนี้ เม็ดที่ผมเอามานะครับ เป็นน้ำหนักคะนะครับ ผมแค่เอามาสาธิตดูเฉยๆนะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่ผมจะไล่แบบนี้เลยนะครับ ชิดชิดห่างห่างนะครับ จะเป็นสภาพนี้นะครับ ส่วนน้ำหนักของผม ถ้าน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ นะครับ ผมจะไล่น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด กรัมนะครับ ถ้าสมมุติว่า ผมจะเอา ห้าสิบแปด กรัมนะครับ ข้างล่างผมจะเอาเม็ดน้ำหนัก สิบสี่ กรัม สิบสี่ กรัม ไม่ ไม่ใช่ สิบสี่ กรัม สิบสี่ กรัม สิบห้า กรัม สิบห้า กรัม รวมกันจะได้น้ำหนัก ห้าสิบแปด กรัมนะครับ ซึ่งสำหรับ Lambretta ของผมก็ วิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เพราะว่า เป็น modify ขึ้นมานะครับ มีแคม มีแคมนะครับ มันเลยได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ แต่ต้องหมอบนะครับ ถ้าไม่หมอบก็นั่งขับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นั่งขับชนลม หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ส่วนถ้าเพื่อนที่ไม่มีแคมนะ มีแค่ชามนะครับ ก็นั่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ หนึ่งร้อยสิบ เพราะว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าทำชามนะครับ ทำชามปรับองศาชามมาเพื่อนๆต้องหมอบหลบลมให้นะครับ ถ้านั่งชนลม มันก็ไปได้ไม่ไกลนะครับ ถ้าเครื่องเดิมๆไม่ได้ modify ทำแค่ชามอย่างเดียว ก็ต้องหมอบช่วยด้วยนะครับ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยก็ได้ครับ ตอนที่ ยังไม่ได้ใส่แคมนะครับ ตอนผมใส่แคมไปแล้ว อ่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่น้ำหนักไม่ได้เท่าผมนะครับ ก็ต้องไปคำนวณเอานะครับ ค่อยๆลดทีละสองกรัม ลดน้ำหนักทีละสองกรัม ลองดูว่าอันไหนมันตอบโจทย์กับเรานะครับ ส่วนหกเม็ดนะครับ ผมก็ไล่ไปเลยนะครับ เหมือนเดิม ผมน้ำหนักตัวเยอะ ผมก็ใช้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด กรัม แล้วแต่นะครับ ถ้าสมมติผมใช้ ห้าสิบเจ็ด กรัมนะครับ ผมก็จะตัวนี้เป็น mark เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น mark เหมือนเดิม สมมุติว่าจะต้องใช้เม็ด เม็ดเก้า เม็ดเก้า สองเม็ดนะครับ แล้วก็เม็ดสิบ สี่เม็ดนะครับ ผมจะใส่ เก้า เก้า สิบ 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 ผมจะใส่แบบนี้นะครับ ก็น้ำหนักโดยรวมก็จะเป็น ห้าสิบเจ็ด กรัมนะครับ ห้าสิบเจ็ด กรัม เพราะผมอาจจะใส่อยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เพราะผมน้ำหนักเยอะเนาะ ก็จะเป็น เก้า เก้า สิบ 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 นะครับ mark อยู่นี่นะครับ เวลาเราตั้งตรงเนี้ยมันจะมี mark ขึ้นมาให้ mark มันตรงกับจุดที่เราตั้งเป็น mark นะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ สูตรไล่ลดของผมนะ ถ้าถามว่า สี่ เม็ดกับ หก เม็ดมันต่างกันยังไง หก เม็ดก็จะดูรู้สึก balance นะครับ ส่วน สี่ เม็ดก็รู้สึกว่าจะจัดจ้านนะ จัดจ้านแต่ต้องหลบลมหมอบช่วยนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็น ดีหน่อย แต่ถ้า ไม่คิดอะไรมากนะครับ คิดแบบง่ายๆเลยก็ มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ ไล่ ไล่เม็ด เม็ดเบาไว้หน้าเม็ดหนักไว้หลังนะครับ ผมก็จะ ไล่ไปเลยแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะเอาน้ำหนักกี่กรัมนะครับ ผมก็จะเอานี้ เม็ดหนัก สมมติว่าเป็นเม็ดเก้าสิบใช่ไหมครับ เก้าเบาใช่ไหม ผมจะไว้หน้า เก้า สิบ เก้า สิบ เก้า สิบ แบบนี้นะครับ นี่ก็จะ balance หน่อยนะครับ ก็จะเป็น เก้า สิบ เก้า สิบ เก้า สิบ ต้อง เอาถ้าชามหันหันหน้าใส่เรานะครับ เอาเบาไว้ทางด้านขวา เอาหนักไว้ทางด้านซ้ายนะครับ พอเรากลับไปเนี่ยปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะไปอย่างนี้ มันก็จะไปแบบนี้นะครับ ไปทางไปทางเนี้ยครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ มาทำคลิปให้กับคอมเมนต์เพื่อนที่เขาถามว่าผม ไล่ยังไงนะครับ สูตรของผมนะครับ ผมก็ไล่ประมาณเนี้ยสูตรมันก็คล้ายๆกันนะไม่ได้แตกต่าง ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับ การไล่เม็ดสูตรมันก็ไม่ตายตัวนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ หลักๆเลยชั่งน้ำหนักเป็นกรัมดีครับ ไม่ต้องไปเลือกเม็ด บางคนก็ไปฟังเข้ามาว่า เออเขาใส่เม็ด เม็ดสิบเม็ดสิบเอ็ด เม็ดสิบสามเม็ดสิบสอง ก็ไปทำตามนะครับ แต่ว่าน้ำหนักคนเราไม่เหมือนกัน อาการรถไม่เหมือนกันนะครับ มีตัวเนี้ยดีชั่งเอง ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักค่อยๆลดน้ำหนักของกรัมแล้วก็ลองดูนะครับ ก็อีกทริคนึงนะครับ น้ำหนักเบาไล่เม็ดหนัก น้ำหนักตัวเยอะให้ไล่เม็ดเบา เฮ้ย ถูกปะเนี่ย ถูกแล้ว ถ้าน้ำหนักคนขับเยอะให้ไล่เม็ดเบา เบาลงมาหน่อย ถ้าน้ำหนักตัวเบาให้ไล่เม็ดหนัก อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story เขาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Let's Go Story นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ไว้เจอคลิปหน้า